คนไทยน้ำตาไหลทั้งประเทศ เหี้ยเปิดด่าน นานๆ ในรอบ 30 ปี คนไทยจะได้โล่งอก จากพวกเขมรที่เข้ามาเบียดเบียน มาแย่งงานทำ มาแย่งทุกสิ่งทุกอย่างจากคนไทย จากประเทศไทย สร้างภาระในโรงพยาบาล ไอ้คำว่ามนุษยธรรมในโรงพยาบาล มนุษยธรรมในโรงเรียน เข้ามาเรียน เข้ามากอบโกยทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งเข้ามาทำงาน ก็มาแย่งอาชีพของคนไทย ไม่ให้ค้าขายก็ไปเปิดร้านค้าขาย ทำไมคนไทยถึงได้เป็นแบบนี้ ทำไมรัฐมนตรีไทยถึงได้โง่ เห็นแก่ประโยชน์เล็กๆ น้อยๆ ที่มันมีตัวเลขเล็กๆ น้อยๆ แต่คนไทยต้องเดือดร้อนกันตลอด กว่าที่มันจะได้ออกไปจากประเทศเราขนาดนี้ ไปถามชาวบ้านดูไหม ว่าเขาทรมานกันแค่ไหน กับคนเขมรเนี่ย บอกแล้วว่าไม่ต้องไปเจรจาใดๆ กับมัน ให้ยกเลิกแล้วก็ปิดด่านถาวร ทำรั้วถาวร ไม่ต้องการที่จะเป็นเพื่อนบ้าน ไม่ต้องการที่จะเป็นมิตรกับมัน มันเป็นศัตรูของเรา MOU 43 ทำให้มันมาเทียบเคียงประเทศเราได้ ทำให้มันมาดูถูกคนไทยได้ มันเข้ามาแอบแฝง เข้ามาในประเทศของเราอ่ะ กี่สิบปีแล้ว แล้วตอนนี้มันก็เตรียมที่จะบุกโรงพยาบาล บุกโรงเรียนเราอีก ชาวไทยตื่นเถิด ถ้าเราทนกันไม่ไหวแล้วอ่ะ ขอให้ม็อบไทยนะคะออกมา นำรัฐธรรมนูญไปมอบให้ในหลวงรัชกาลที่ 10 เลยค่ะเพื่อนๆ พวกนี้มันกลัวมาก เรื่องนี้มันจะกลัวมาก แล้วมันก็จะไม่ยอมให้ทำสำเร็จหรอก เพราะว่าไอ้คนใหญ่คนโตพวกเนี้ย มันมีประวัติด่างพร้อยกันทั้งนั้นแหละ ประชาชนคนไทยเดือดร้อนกันขนาดไหนมันไม่รู้ ทางภาคอีสานนะ จะกิน จะอยู่จะกินยังไงยังไม่มีเลย ต้องไปขอข้าววัดมากิน ต้องแย่งกันกินโรงทาน ต้องไปเอาข้าวที่วัดน่ะมาแบ่งกันกิน มันรู้บ้างไหม แล้วชาวเขมรเข้ามาก็มาแย่งงานคนไทย สร้างภาระโน่นนี่นั่น มันไม่ได้สร้างประโยชน์ใดๆ เลย ให้กับเมืองไทยเลย ไอ้พวกเหี้ยเนี่ย มันไปช่วยเขา <coughs> คิดว่าคงจะเห็นแก่เงินที่เอาไปลงทุนกับเขานั่นแหละ ตื่นเถิดชาวไทย ไม่รู้จะช่วยยังไง คงเป็นกรรมของไทยนะที่ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา